เรียนชั้นอะไรกันคะ
ม.1 ค่ะ
น้องๆเห็นทำคอนเทนต์ค่ะ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วม น่ารักมากๆ โซกาโม่เลยงงเลยว่า เอ๊ะ น้องอยากจะเล่นคอนเทนต์อะไรบ้าง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนยสุดสวยค่ะ
เนยสุดสวย
ชื่อเอิญค่ะ
เอิญสุด
น่ารัก
เอิญสุดน่ารัก
ชื่อเดียค่ะ
สุดอะไร
สุดแต่ใจจะไขว่คว้า
สุดแต่ใจจะไขว่คว้า
ชื่อยี่หวาสุดแปลกค่ะ
ปีโป้สุดปัญญาอ่อน
วิชาที่เราชอบเรียนที่สุดวิชาอะไร เพราะอะไรชอบเรียนวิชาพละคะ
สนุกค่ะ
ได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกาย
ครูสอนน่ารัก
ครูสอนน่ารัก
ชอบภาษาไทย
อ่ะ เอาถุงเท้าไว้ใส่
ขอบคุณค่ะพี่หนูกำลังอยากขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสุดสวยสุดจ้าบ